ตัดนี้
โอ้ลูดใบออกแล้วก็ตัดนะครับ
บัดนี้เจ้าเจ้าเจ้าถ้าเบิ่งบัดนี้ แตกกันมาเก็บเลย
คลิปนี้ถ้าเฮาได้เบิ่งการชมสวนแล้วก็การ เก็บทุเรียนแล้วยังสิได้เบิ่งการแต่ง อัน
แต่งสาวไว้ให้มันเกิด
โอ
อีกประมาณอาทิตย์หรือสิบห้าวันมามาดูนี่นี่มองออกงาที่ผมเห็น
้ นี่
ออมเฮงว่าเอามาให้ซื้อมา เอามาให้แม่นี่เด้อหน่วย
และอันนี้ได้บ่อันไอไอพวกไอบอกไฟยังอ่ะยังมีอยู่บ่ล่ะครับนี่ก็ได้บ่พอตอนนี้บ่
ได้แบบไหนก็
เพราะว่าตรงนี้เนาะบ่บ่ให้มันหอดพี่
นะครับ นี่นะครับ เพิ่นมาเอาที่สวนนะครับมื้อนี้ ญาติพี่น้องเฮา
อันตัวนี้อายุบ่อันนี้อันนี้ก็ได้น้ำดำ
เอาสิครับ
หนึ่งสองอันนั่นก็แม่นะ
ตัวนี้เปลือก ก็ก็พอใช้ได้
อันนี้ก็ได้กินพรุ่งนี้
แน่ <laughs> โอ้แสดงว่าเซียนนี่
มันมัน
โอ้
ซื้อมาทีละ
เบิ่งมันส่งอันนี้ได้หมด
เงินเป็นหมื่นทีละเทื่อ
บ่
ผมบ่
มันมันมันไม่ได้ดำเห็นปะ
อ๋อ
ถ้าได้คำ
ข้างในมันเนี่ยมันจะเป็นเขียวๆอยู่ยังยัง
นี่นะครับพ่อแม่พี่น้องเซียนเพิ่นวางสั่นเนาะครับ
อันช่วงนี้ก็หาซีมาซีไว้กินมืออื่นเพิ่งกัน
บ่ทันกินเรากินอย่างนี้มันได้
เอางามเขางามกัน
เนี่ย
เดี๋ยวม้วนที่มันงามเดี๋ยวมันท่านท่านท่านเดี๋ยวนี้ท่านผ่าน เดี๋ยวท่านได้ดอกม้วนนี้แล้ว
อันนี้
อันนั้นยิ่งเขียวค่ะพ่อ
อันนี้อันนี้ก็ห้าสิบห้าสิบแล้วเนี่ย
ไม่ไม่
แต่เนื้อมันแก่แล้ว
มาเขียนไว้ของเราจอง
ฮ่า
กำลังกำลังเขาเพิ่มให้แม่น
เออใช่
อืมแม่แม่ต้องพูดว่าถึงนี่กำลังท่านได้คำ
เออ จองแล้ว
โอ้ยเนาะ
อย่างไรเนาะ
ครับครับทุเรียนว่าซั่นไว้
นี่
เออกระทำแบบทำได้อยู่นี่ แต่คนคนบ่กินที่ว่าให้ทำทุเรียนไว้ เออทุเรียนแม่
แต่ต้นนี้ก็เริ่มแก่แล้วนะคะพ่อ
อืม
อะไรทุเรียนนะ
เออ อย่างน้อยๆก็ได้กิน
เงาะป่าเงาะป่า
อย่างน้อยๆก็ได้กิน
งอปลาก็ดีแล้วมีแต่หมดเลย
ปีนี้บ่ค่อยมีหรอกครับเงาะเพราะว่าตัดถิ่มเป็นส่วนมาก
เป็นโรค
มดแดงมันเยอะด้วยนะ
มดเยอะ
นะครับสงสัยยากจนเมื่อยแล้วนะครับนี่ มานั่งคุยกันอยู่นี่
กินเมื่อยแล้ว
มีแต่ซุ่มแม่ขาเลยครับนี่พี่น้องก็ได้พี่น้องลูกหลานนะครับเขามาเยี่ยม
กินเมื่อยแล้วก็นั่งคุยกันบ่มัน
<laughs>
เขียวมาก
เดี๋ยวดิแล้วมันแซ่บ
อยู่นี่ต้องเข้าใจกันเนาะครับว่ามันเป็น
ธรรมศาสตร์
ไร้สารเนาะครับ
ปลอดสาร
จะ
เราสารสวยมากเลย
อยู่แบบธรรมชาตินะครับ
มดแดงก็เยอะนะ
น้ำมันแดงก็เยอะ
เจ้าที่แรง
เจ้าที่แรง เจ้าที่เขาหวง
<laughs>
นี่ก็เลยสมบูรณ์ด้วยมันก็แตกออก
โอ
แล้วหนูก็เกษตรกรแท้
้ จะไหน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 
รูดแบบนี้เลย
สาธิตเนี่ย
ตัดนี้
โอ้ลูดใบออกแล้วก็ตัดนะครับ
ถ้าอยากให้สวย
บัดนี้เจ้าเจ้าเจ้าถ้าเบิ่งบัดนี้ แตกกันมาเก็บเลย
คลิปนี้ถ้าเฮาได้เบิ่งการชมสวนแล้วก็การ เก็บทุเรียนแล้วยังสิได้เบิ่งการแต่ง อัน
แต่งสาวไว้ให้มันเกิด
โอ
อีกประมาณอาทิตย์หรือสิบห้าวันมามาดูนี่นี่มองออกงาที่ผมเห็นเลย
้ นี่ นะครับ
งาที่ผมตัดนี่ครับเบิ่ง
อืม
มันได้ เขาจะเห็นงาอ่อนไว้หันงาอ่อนมันสิบ่เกิดให้มันสุดแค่นี้
โอ
ทีนี้เจ้าถ้าบ่มันแตก
้
หนึ่งสองสาม โอเค
หอมมากเลย
ตะมูตะมีโอ้ยคิดถึงลูกชายฉันน้องพี
เนื้อมันสวย
กินพันใดๆดอกเมอย ลูกใส่หนาม
ตะมูตะบิเธอ
อืม
มันร่วงนานแล้วแกแกไม่มีใครทำให้แก
โอ้นิ่มมากเลยอ่ะ
มันมันร่วง
อร่อยนะคะ
พอแล้วอยู่พา
อ่าฮะ
มันค่อย
อันนี้
อีกพ่อ
ได้กลิ่นนะคะ
อันอันนี้จะผ่าไหม
พ่อพ่อพ่อพาหลายแล้ว
พ่อให้พ่อก่อนค่ะพ่อ
อันนั้นผ่าซีฟี่
อันนี้เป็นหัวใจไง
เออลูกหัวใจพอดีเลย
อืมใช่
นี่ล่ะลูกบัดมักหน่อยเดี๋ยวสิละตะมูตะมี
มันไม่ลูกกินได้
เออเอาแบบกลมๆเอาประมาณกัน
นี่นะ
โอ้เอาเอาประมาณแบบยี่สิบอยู่บ่
ไม่ต้องทิ้งเด้อเรารู้สวนแล้วเรารู้ที่ขายแล้วเอา
ครับบรรยากาศเต็มไปด้วยความอบอุ่นนะครับ
จ้าจ้าก็ถึงสี่ปีอ่ะ
เพราะว่าเรารู้เรารู้รู้
พี่น้องมายามกันเนาะครับ
สามหกเก้า
มึงบอกอยู่บ้านนี่ก็
เหรอ
ว่าอะไรอยู่บ้าน
ไหวนี่
เพราะว่า
ใจไว้มาก
เต็มเต็มหมดแล้วนี่
เพราะว่า
นี่นะครับ เขากำลัง
แล้วก็หกสี่ทีนึง
กำลังสิจ่ายเงินกันเนาะครับพ่อแม่พี่น้อง
หกสี่
ตอนสิจ่ายนี่หนาสิเศร้าๆแน่เนาะครับ
หกหกสี่เนาะ
บ่คือตอนเก็บ
แล้วก็หกสี่
<laughs> ตอนตอนเก็บห่าวกันเนาะครับ มื้อนี้ มีความรู้สึกจังไดแหน่ที่มาเที่ยวสวนเฮาครับ
สนุก
ฮัลโหลค่ะ
เหนื่อย แดดร้อน
บ่ ที่ล่ะพ่อแม่พี่น้อง
ฮะ
พี่น้องมานี่บ่แม่นแต่อัน
ไม่ใช่ไม่ใช่แต่ทุเรียนนะคะ
สิเอาทุเรียนกับเงาะเท่านั้นเด้ครับ
มีละไมด้วยค่ะ
บักไฟก็เอา
ละไมมะไฟ
มามาไฟบ่โอ้บักละบักละไม้บ่
ละไม
อืม
ละไมมันจะหวานกว่ามะไฟนิดนึง
อ๋อ นี่นะครับ มันใกล้สิหมดแล้วเนาะครับ
สมบัติเอาถุง เอาถุงให้ตาหนูหน่อย
มาหลาไปหน่อยที่แรกบ่มานี่โอ้โห
ยังไม่ล่ายังไม่ล่าอันนี้ก็เยอะแล้วนี่
<laughs>
โอ้ยกิ่ง